เล่นเขาก็จะพาเราไปเล่น
เจริญพรท่านผู้ชม วันที่ 15 ถึงวันที่ 25 มีนาคมของทุกปี
คบคนเที่ยวเขาก็จะพาเราไปเที่ยว
วัดท่าไทรได้จัดให้มีงานบุญปริวาสกรรมและบวชชีพราหมณ์ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกับพระสงฆ์
คบคนทำงานเขาก็จะพาเราทำงาน นะเพราะนั้นกัลยาณมิตรก็คือ
ที่วัดท่าไทรตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อยู่ในประเภทที่สี่ ที่สาม นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนะเพราะว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ก็จัดขึ้นเช่นเคย
ถ้าเราสั่งนั้น
เป็นปีที่ 38 ในกิจกรรมดังกล่าวภาคเช้าจะมีญาติโยมสาธุชนมาร่วมทำบุญตักบาตร
หานินทา นะว่ากล่าว นะ หรือใส่ร้ายป้ายสี มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา
กันอย่างเนืองแน่น ไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ
นะครับ
คณะสงฆ์และพุทธบริษัทวัดท่าไทรได้จัดให้มีงาน บุญประเพณีปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรมขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของศาสนาพุทธให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบต่อไป เพื่อเป็นการส่งเสริมพระภิกษุ ให้มีโอกาสชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์หมดจดมีความมั่นคงในการประพฤติปฏิบัติ เป็นศาสนทายาทสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระภิกษุได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนที่ยิ่งขึ้น และเป็นการทบทวนวัดปฏิบัติของตน และเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชน พุทธบริษัทและศาสนิกชนทั่วไปได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลถวายทานรักษาศีล และร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาฝึกอบรมจิตใจ เสริมสร้างบารมีธรรมและสิริมงคลให้แก่ชะตาชีวิตของตนอีกด้วย บุญประเพณีปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรมนี้จัดขึ้น มาปีนี้เป็นปีที่ 38 จัดขึ้นตรงกับวันที่ 15 ถึงวันที่ 25 มีนาคมของทุกปี และในกิจกรรมดังกล่าวเวลา 9 นาฬิกามีการทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารสุก แด่พระสงฆ์ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ที่ บริเวณวัดท่าไทร เริ่มต้นมีการจุดธูปเทียนบูชาพระไตรไหว้พระรับศีล
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
ฟังพระสงฆ์ อนุโมทนาเสร็จแล้วกล่าวคำถวายพระสงฆ์ให้พร
คัจฉามิ
เสร็จจากนั้นก็มีการทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะ
และ ให้พระสงฆ์ได้พิจารณา ข้าวสุก
ทังสมาธิยามิ
และอาหารตามที่โยมมาจัดมาถวาย และไปฉันตามที่กฎของตนเองกัน
กาเม
ใน
สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เขตปริวาสครับ
ติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา
อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับบริวารทั้งหลายเหล่านั้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับบริวารทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์บิดามารดา ปู่ย่าตา
ได้ทำบุญ ก็เรียกว่าเป็นมหากุศล พระเนี่ยเดินตาม
ชั่ว ทำดีเถิด จะเสริฐเอ่ย บุญ ก็เกิดเครื่องชำระล้างจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส บุญ เราควรทำบ่อยๆบุคคลใดสร้างสมบุญอยู่บ่อยๆเป็นประจำทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือน ย่อมมีอานิสงส์ทำให้บาปอกุศลเข้าแทรกในจิตใจได้ยาก หากทำบุญบ่อยๆแล้ว ยังตามระลึกถึงบุญอยู่บ่อยๆก็ย่อมมีอานิสงส์ ทำให้บาปอกุศลที่เคยผิดพลาด ทำมาในอดีต ไม่ได้มีโอกาสมาส่งผล แล้วก็ยังเป็นเหตุให้ไปดึงเอาบุญกุศลต่างๆก็คือความดีที่เคยสะสมไว้ในอดีต แล้วก็มาหนุนเนื่องจนถึงปัจจุบัน บุคคลใด ที่มีบุญหล่อเลี้ยงรักษาย่อมประสบแต่ความสุข ความเจริญแต่เพียงฝ่ายเดียว บุญนั้นเนี่ยอุปมาเหมือนกับว่า บุญเนี่ยเหมือนน้ำในคลองคุณโยม บาปก็เหมือนตอไม้ที่อยู่ใต้น้ำชีวิตของคนเราก็เหมือนเรือ ที่เล่นไปบนน้ำถ้าหากว่ามีบุญมามาก ก็เหมือนน้ำในคลองเนี่ยมีมาก ตอที่อยู่ใต้น้ำก็ดุจดังบาปอกุศล
ชั่ว ทำดีเถิด จะเสริฐเอ่ย บุญ ก็เกิดเครื่องชำระล้างจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส
บุญ เราควรทำบ่อยๆบุคคลใดสร้างสมบุญอยู่บ่อยๆเป็นประจำทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือน ย่อมมีอานิสงส์ทำให้บาปอกุศลเข้าแทรกในจิตใจได้ยาก หากทำบุญบ่อยๆแล้ว ยังตามระลึกถึงบุญอยู่บ่อยๆก็ย่อมมีอานิสงส์ ทำให้บาปอกุศลที่เคยผิดพลาด ทำมาในอดีต ไม่ได้มีโอกาสมาส่งผล แล้วก็ยังเป็นเหตุให้ไปดึงเอาบุญกุศลต่างๆก็คือความดีที่เคยสะสมไว้ในอดีต แล้วก็มาหนุนเนื่องจนถึงปัจจุบัน บุคคลใด ที่มีบุญหล่อเลี้ยงรักษาย่อมประสบแต่ความสุข ความเจริญแต่เพียงฝ่ายเดียว บุญนั้นเนี่ยอุปมาเหมือนกับว่า บุญเนี่ยเหมือนน้ำในคลองคุณโยม บาปก็เหมือนตอไม้ที่อยู่ใต้น้ำชีวิตของคนเราก็เหมือนเรือ ที่เล่นไปบนน้ำถ้าหากว่ามีบุญมามาก ก็เหมือนน้ำในคลองเนี่ยมีมาก ตอที่อยู่ใต้น้ำก็ดุจดังบาป
ไม่สำเร็จติดขัดไปหมด ดังนั้นวันนี้ประการแรก ถึงพร้อมด้วยความศรัทธา
ชนอันมากเนี่ยมีศรัทธาไม่มั่นคง ผู้ใด เห็นผู้มีศีล
ใดที่เป็นไปด้วยความชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ
และยะถา
ทิโย
วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขิติกายุโกภวะ วิวัฒนาสิริสเนจังวะ ตา อาจายิโน จัตตารโอ ธรรม วะ วิจารณตังอาเก ธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสเมสุเก อาเก พุทเตปัสสนานาภากิโลเย อนุตเร อาเก สังเก ปัสสนานาบุ
สาธุ
ก็เอาไว้เลี้ยงบริวาร สังคมบริวารก็คือเพื่อนฝูง
ทำแต่เช้าเลย
ที่ มาแล้วยังกลับมาอยู่สวรรค์อีก นิมนต์ครับคุณอาจารย์ มาลาหวย
แรกๆเริ่ม มีการทำบุญตักบาตรข้าวสุกอาหารสุกนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเนื่องจาก ข้าวสุกมันเหลือเยอะ มอบให้ วัดต่างๆและ องค์กรสาธารณประโยชน์แล้วก็ยังเหลือ
ก็โยมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวตักบาตรเสร็จ
ทำให้เสียของเยอะ
ศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพถวาย
วัดท่าไทรจึงพิจารณา
ค่ายานพาหนะก็มาหยิบสลากเอาไป
เลิกมาเป็นทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารสุก
นะคนละใบสองใบใกล้ๆคุณโยมบอกไม่ได้เตรียมตังมา
โดยจะนำข้าวสารที่ได้ในวันนี้ไปหุงและถวายพระสงฆ์ในวันพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวคุณโยมบอกเดี๋ยวจะพี่น้องเราเยอะเพื่อนเราเยอะจะไปบอก
ท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นการบริหารจัดการไม่ให้เกิดความเสียหาย
ที่
และข้าวสารที่เหลือยังสามารถนำไป
เพื่อนว่าเรา
ถวายแก่วัดวาต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง และที่เหลือจากนั้นยังสามารถนำไปช่วยเหลือญาติโยมสาธุชนที่ประสบภัยพิบัติก็ดีที่มีความเดือดร้อนก็ดี ยังได้อีกด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ นะครับ ถ้าจะจองชุดแล้วก็เช็คกันเอาเอง
กิจกรรม งานบุญปริวาสกรรม นี้เมื่อ 2531 เป็นต้นมาจนถึง 2545 อาตมาได้รับผิดชอบอยู่ แต่หลังจากที่ได้รับ แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการรองเจ้าคณะภาค 16 และ ต่อมาก็ได้แต่งตั้งเป็นเลขานุการเจ้าคณะ ภาค 16 ทำให้ มีภารกิจที่ต้องไปสนองงานคณะสงฆ์มากขึ้น ไม่ค่อยมีเวลาจึงมอบภารกิจดังกล่าวให้กับ
ไหนพระองค์นั้น
พระภิกษุรูปอื่นได้มารับผิดชอบ สืบทอดกันมากระทั่งปัจจุบันเป็นให้ท่านสถาพร เป็นหัวหน้า
มาจากศึกษามาจาก
ในการ คอยอำนวยความสะดวกและรับผิดชอบภารกิจดังกล่าวครับ
ตราบใดพระพุทธศาสนายังอยู่
กิจกรรมทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์
ตราบใดผมจึงไม่หมด
ผู้มาเข้าปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม จัดขึ้นในวันที่ 15-25 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาของทุกปีครับ สำหรับญาติโยมสาธุชนท่านใดที่มีความประสงค์จะ แสวงโอกาสบุญและทำบุญในโอกาสเช่นนี้ก็ขอเชิญนะครับที่วัดท่าไทร ในวันที่ 15-25 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกา นะครับ สำหรับปีนี้ก็ยังมีกิจกรรมเช่นนี้ไปจนถึงวันที่
ก็มีบุญอย่าลืมนะครับ ถือว่าตักบาตร
25 มีนาคมเป็นวันสุดท้ายครับ
ถ้าไม่ได้เตรียมขนมมาไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยเอา
ก็จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนที่มีความประสงค์จะ
ไม่เป็นไร นะก็ นะ ก็ว่า
ร่วมงานบุญก็มาร่วม
นิมนต์ครับ
ทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์
ญาติ
ในกิจกรรมดังกล่าว
แล้วก็พิจารณาอาหารพออัธยาศัยนะของเรา
โดยทั่วกันครับ
พออัธยาศัย นะ เพราะว่ามองข้างหลังเพื่อนะทางทิศที่ตามมา นะครับขอเชิญ งดไปสักครู่เนี่ยว่าก็ ฉันไปคุยตกลง อาจารย์กฤษดาเรื่องกิจกรรม
ญาติโยมหลายๆท่านกำลัง ร่วมกันจับฉลากเพื่อรับเป็นเจ้าภาพถวาย ค่าโดยสารและอาหารเครื่องดื่ม แด่พระสงฆ์ที่มาร่วม ปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรมเพื่อส่งท่าน กลับให้ถึงภูมิลำเนาหลังจากเสร็จสิ้น กิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับ เราไปฟังข้อมูลในการบุญปริวาสกรรมครั้งนี้จากท่านอาจารย์ดำรงศักดิ์กันครับ
งานปฏิบัติธรรมประพฤติพุทธานวิธีเข้าปริวาสกรรมของวัดท่าไทร ที่ได้ดำเนินการมาช้านาน จนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 38 ในปีพุทธศักราช 2566 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ก็ยังได้รับ ความศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านมาร่วมกันตักบาตรถวายทานถวายแด่พระคุณเจ้า ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมณวัดท่าไทรแห่งนี้ถึง 66 รูป 66 รูป 53 วัด 53 ตำบล 49 อำเภอ จาก 34 จังหวัด ดังนั้น ก็ขอญาติโยมทุกคนที่ได้ทราบข่าวแล้วที่ยังไม่ได้มาขอให้ได้มาร่วมในกองการกุศล จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายแห่งการปฏิบัติธรรมคือวันที่ 25
ท่านผู้ชมครับ ที่จบลงไปก็คือกิจกรรมทำบุญตักบาตร แด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้มาเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรม ประจำปี 2566 เป็นปีที่ 38 ที่วัดท่าไทรตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเช่นเคยครับจะมีกิจกรรมอย่างนี้เป็นประจำทุกปีในวันที่ 15-25 มีนาคมเวลา 9 นาฬิกาในบริเวณวัดท่าไทร สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ใน ภารกิจ งานบุญประเพณีเข้าปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรมที่วัดท่าไทรนี้ ยังมีโอกาสให้ท่านได้ทำบุญตักบาตรไปจนถึงวันที่ 25 มีนาคมที่จะถึงนี้ จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมภารกิจดังกล่าว ขอโมทนาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอเจริญพร